สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ฮะ บ๊ายบายวันนี้ จิบน้ำชากับอากาศร้อนๆ เดี๋ยวจะทำลาบเป็ดนะฮะ ตอนนี้กำลังเตรียม สับเป็ดอยู่ฮะ พาไปดูกันเลยนะครับ บ่ายนี้เมนูเด็ด ลาบเป็ดสิครับรออะไรฮะ
ใบมะขามใส่บัวใบมะขาม
ใส่ ต้มใส่ใบมะขามด้วยหอม เปรี้ยว นี่ฮะพ่อครัว เชฟแห่งบ้านชัยเจริญนะอ่าขอละโอเค
โอ้มันโตเต้เคยทำแล้วมันเหนื่อย
เอามาเลย
จะพาจะพาไปตัดหญ้าให้บัว
กำลัง ใส่เครื่องดับคาวอยู่ฮะสมุนไพรฮะ
เมียเมียไม่ว่าหรอก
มีใบมะกรูดข่าตะไคร้ฮะ
ไหนไหนไหน ไหนเดินไปเอาหอมมา หยิบหอมมา
เดี๋ยวถ่ายรูป
เอาหัวหอมกับพริกไหนไหนเอาหัวเอาหัวหอมกับพริกสด ใส่ถุงมาเด้ออย่าเอาถ้วยเข้ามาเด้อใส่ถุงมา มันมัน มันมีมันมีกระเทียมแล้วเอาแต่หอมกับพริกสดมา
นี่พี่สาวครับ
เออ
เรียกเรียกตัวมาใช้งานเพื่อทำลาบเป็ดโดยเฉพาะฮะ
กาว่ามานั่งผีเองสิมีเห็นกามาสิ <laughs> ลำผิดแล้ว ลำเรื่องผิดแล้ว มองท่ามอง กระตรอมกระตรอมนิดนึง
ต้องต้องต้องจ้างแม่ครัวมาใช่ไหมเนี่ย ต้องจ้างแม่ครัวมาใหม่ด้วย
อืมอะไรก็ได้ แค่นี้ก็พอแล้วจ้า
เยอะมากเลย
ใส่ ใส่เนื้อเป็ดลงไปแล้วนะครับผม เลยกำลังต้มอยู่ฮะ
นะมีมีพวกไหมฝรั่ง พวกพวกกระสา
เสือไม่มีฝาหม้อ หรือว่าไม่ต้องใส่ น้ำลายสอ นี่ฮะ นี่สับแล้วสับแล้ว
บอกบอกว่า
เตรียมเตรียมฮะเตรียม
บอก
เตรียมทำลาบลาบเป็ด
ไม่จำเป็นต้องสวย
เสียใจด้วยมีลูกสามแล้ว
เรือลูกสามเรือโอ้ยเรือพ่วงห้าสนใจ
ร้านด้วยใช่ไหม
สนใจรับผิดชอบชีวิต
แป๊บ แป๊บ
ให้ตะเป็ดไปใส่ลงไว้
อืม
ขาวลงโพลงจากห่าน
แบบนี้สุดยอดเลยครับ
ตรงนี้เราได้ออกมาเขียดเลย
สุดยอดเลยครับ มีบอมีบอซิอม
ออกมาเขียด
สุดยอดครับ
อ่าทิศอันพี่ไส้กลับขึ้นเลยติ
ครับกลับ
เออนั่นแหละ
ก็น่ะกะให้เพื่อนไปเนาะ เนี่ยน้องนุ่งแต่ละคนมีแต่เงินเดือนเงินเดือนเบิดเออ เออ เอออาพี่นี่เด้อ
ใส่ซองให้พี่มัน
ซื้อนมกินเนาะเนาะเนาะ กูละร้อยสองร้อยก็ได้หลายร้อยเด้นี่
ไม่
เออ
หมดแล้ว
เงียบก็เบาเรื่องเงินเรื่องทองมันพากันเงียบกิ๊บ ถ้างั้นซื้อเบียร์กูไปแบกมาก่อนหมู่เลย
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม